นี่พี่การมีไดโนเสาร์ด้วยแม่มาวิ่งหนีก่อนเร็ววิ่งหนีก่อนแม่มาเร็วเฮ้ยพี่การล้มคน มาเจ็บไหม เฮ้ย เฮ้ยมีเลือดออกด้วยเราต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์ก่อนเร็ว พี่การวิ่งหนีไปต้นต้นไม้ไปแอบตรงต้นไม้นะอย่าล้มนะวิ่งแอบตรงต้นไม้ก่อน เร็ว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 พี่การเร็วไดโนเสาร์วิ่งตามตามมันยังไม่ไปเลยพี่การใช้ตาเลเซอร์เลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเค การครับไปกินออกัสอยู่ครับทุกคน ตอนนี้พี่การอ่ะเฮ้ยตัวขาสูงมากเลยนะครับทุกคนนะ อะไรเหรอ เฮ้ยพี่การไดโนเสาร์จะกินแม่กิฟอีกแล้ว ตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเค
ออกัสมาแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ออกัสด้วยนะครับ
กัสพี่กัสอยู่ในกรงเหรอครับตอนนี้ออกัสโดนไดโนเสาร์จับตัวไว้นะทุกคนนะ ออกัสครับออกัสเดี๋ยวพ่อมาช่วยนะ เดี๋ยวเราจะสะเดาะกุญแจก่อนนี่คือลูกกุญแจนะทุกคนนะ เฮ้ย เฮ้ยสะเดาะไม่ได้ทำไงดีพี่กัส พี่กัสครับ มีไดโนเสาร์อยู่ข้างหลังพี่กัสด้วย พี่กัส ออกมาได้ยัง
ยัง
โอ้น่าสงสารครับเด็กโดนไดโนเสาร์จับตัวไว้นะครับทุกคน หัวออกมาไม่ได้ดูสิ ตัวก็อ้วนรองเท้าสีแดงด้วยทำไงดี ออกได้ไหม
กระแจ
ออกก็ได้
ป้าป้าว่าแดง
อ้าว อ้าวตรงนี้มันมีมันไม่มีกรงเหรอ อ้าวพ่อคิดว่ามันมีกรง โอ้กรงปลอม
ป้าแดง
โอ้ยมดแดงมันกัดนะครับ ไหนเดี๋ยวเราไปปีนต้น เราไปปีนต้นมะขามกันนะ เฮ้ยพี่กัส พี่กัสครับไดโนเสาร์จะกินแม่กิฟแล้วพี่กัสใช้ตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเค แม่กิฟรอดแล้ว พี่กัส พี่กัสพ่อเห็นไดโนเสาร์อยู่พี่กัส
เฮ้ย
เฮ้ยมีไดโนเสาร์นะพี่กัสนะใช้ตาเลเซอร์ดีกว่าไหม อ่าตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเคพี่กัสพี่กัสครับ ฮะเฮ้ยแม่กิฟได้อะไรวะน่ะ โอ้มันเป็น เงินไดโนเสาร์เปล่าผมขอดูสิ โอ้ยเงินไดโนเสาร์สิบบาทใช่ไหมเฮ้ยพี่กัสตรงนั้นมีไดโนเสาร์ด้วยพี่กัสข้างหลังพี่กัสตาเลเซอร์
ไม่อยากฟังหรอ
เฮ้ยตุ้ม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 โอเค ไดโนเสาร์ตายทุกคนครับตอนนี้พี่กัสแอบก่อนแอบก่อน พี่กัสแอบก่อนนะมันมีไดโนเสาร์หรือเปล่าเฮ้ยพี่กัสไดโนเสาร์มันยังอยู่ ตรงนี้มันยังไม่ไปเลย มันต้องจะมากินพี่กัสแน่เลยพี่กัสต้องแอบในต้นไม้ก่อนนะครับทุกคน พี่กัส แอบก่อนแอบก่อนแอบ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 
โอ้ยมันจะเขียน
ใช่ไหม พี่กัส
โอ้
ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
ใช้ตาเลเซอร์ดีกว่า พี่กัสมองกล้องตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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  นี่พี่การมีไดโนเสาร์ด้วยแม่มาวิ่งหนีก่อนเร็ว วิ่งหนีก่อนแม่มาเร็วเฮ้ยพี่การล้มทุกคน บาดเจ็บไหม เฮ้ย เฮ้ยมีเลือดออกด้วยเราต้องวิ่งหนีไดโนเสาร์ก่อนเร็ว พี่การวิ่งหนีไปต้นต้นไม้ไปแอบบนต้นไม้นะอย่าล้มนะวิ่งแอบบนต้นไม้ก่อน เร็ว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 พี่การเร็วไดโนเสาร์วิ่งตามตามข้างหลังออกัสเราต้องไปแอบบนต้นไม้ต้นนู้นนะ เห็นต้นไม้เปล่า ไดโนเสาร์วิ่งตามน้องมาแล้วมันต้องจะกินน้องครับทุกคน เฮ้ยพี่การมันกำลังจะกินออกัสแล้ววิ่งไปแอบบนต้นไม้ก่อนดีกว่า เร็ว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  อะไรเหรอ เร็วไปแอบบนต้นไม้ก่อนเร็ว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 ไดโนเสาร์มันตามออกัสมาแล้ว การจะต้องไปแอบต้นไม้ทุกคนนะ ไปแอบอยู่ต้นไม้ก่อน ไดโนเสาร์มันจะเห็นออกัสหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยพี่การ มันยังไม่ไปเลยพี่การใช้ตาเลเซอร์เลยดีกว่า เฮ้ย เฮ้ยตุ้ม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 โอเค พี่การครับเดี๋ยวเราไปปีนต้นมะขามดีกว่า ไหมพี่การแม่มาอีกแล้วข้างหลังเร็วเร็วเร็วแม่มาแม่มา ไปปีนต้นมะขามก่อนเร็ว แม่วิ่งไล่เอาการแล้ว การที่สุดชีวิตเลย เร็วเร็วเราปีนต้นมะขามหนีไดโนเสาร์ก่อน ไดโนเสาร์มาอีกแล้วเร็วเร็ว ทุกคนครับตอนนี้ไดโนเสาร์มันอยู่ตรงนู้นอยู่เลยพี่การกำลังปีนต้นมะขามหนีไดโนเสาร์ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เฮ้ยไดโนเสาร์มันจ้องจะกินออกัสอยู่ครับทุกคน ตอนนี้พี่การอ่ะปีนต้นมะขามสูงมากเลยนะครับทุกคนนะ อะไรเหรอ เฮ้ยพี่การไดโนเสาร์จะกินแม่กิฟอีกแล้ว ตาเลเซอร์ เฮ้ยตุ้ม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 โอเค อยู่ตรงนู้นน่ะ ดูสิ นี่จางพี่การไปนะทุกคนนะ พี่การจะไปช่วยเหลือเจ้ากิ้งกือก่อน มีไหม พอเห็นอยู่แถวนี้ครับ เฮ้ยตรงนั้นมีไดโนเสาร์อีกแล้ว ตัวใหญ่เลยไดโนเสาร์ตัวเนี้ยพี่การตามไป
จะก็เลย
ตุ้ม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 โอเค เอาสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ออกัสน้องเล็กทางช่อง YouTube ด้วยนะครับสำหรับนี้ออกัสมาจากการไดโนเสาร์อยู่ที่โรงเรียนนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ออกัสขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
อยากไป